ร้องให้กปปสและพรรคประชาธิปัตย์ชี้แจงแผนการ สิบ ขั้นนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารในระหว่างการเคลื่อนไหววันที่ สิบสาม มกราคม หลังจากที่มีผู้หวังดีนะครับส่งข้อมูลให้ด้านนายกรัฐมนตรียอมรับนะครับว่าเป็นห่วงการชุมนุมส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วไปพร้อมย้ำยังไม่ใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินควบคุมสถานการณ์นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรียอมรับว่าเป็นห่วงการประกาศชัตดาวน์กรุงเทพ สิบสาม มกราคมของกลุ่มกปปส.พร้อมส่งผลต่อความเชื่อมั่นเรื่องการเมืองและเศรษฐกิจรัฐบาลจึงใช้วิธีการบูรณาการจากทางตำรวจและทหารร่วมกันเน้นการดูแลปกป้องกรุงเทพมหานครและไม่ต้องการให้การจราจรถูกปิดซึ่งจะส่งผลต่อการคมนาคมของนักท่องเที่ยวแต่รัฐบาลยังไม่มีแนวทางการประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินแต่จะเป็นทางเลือกสุดท้ายหากสถานการณ์บานปลาย
ในส่วนของการวางกำลังเจ้าหน้าที่นะคะวันนี้ก็ใช้วิธีการบูรณาการจากทางด้านของไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจและทหารร่วมกันแต่ก็เน้นในเรื่องของการปกป้องกรุงเทพมหานครเราไม่ได้เน้นที่จะทำให้พี่น้องประชาชนก้าวไปสู่ความรุนแรงเราก็พยายามที่จะให้เจ้าหน้าที่ทุกคนใช้ความละมุนละม่อมแล้วก็แนวในการดูแลความปลอดภัยอย่างสันติค่ะการที่เราบังคับใช้กฎหมายที่แรงขึ้นนั่นก็คือนำไปสู่ความรุนแรงขึ้นรัฐรัฐบาลถึงพยายามที่จะใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างละมุนละม่อมแล้วก็ปัญหาด้วยความอดทนอดกลั้นซึ่งวันนี้ก็ต้องเห็นใจทุกๆฝ่ายอะค่ะว่าเราเองเราต้องพยายามที่จะอดทนเพื่อไม่เกิดการกระทบกระทั่งหรือการเผชิญหน้ากันค่ะ
แสดงว่าคือก็เป็นไปได้ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์รุนแรงก็อาจจะต้องประกาศใช้พรกฉุกเฉิน
คืออันนั้นก็เป็นทางเลือกสุดท้ายนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องเรียนว่าเราพยายามไม่ใช้ก็จะเห็นว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้ใช้การยกระดับเป็นพรกฉุกเฉินเลยใช้การบูรณาการของเจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกแล้วก็ที่สำคัญเราต้องใช้คำว่าปกป้องพระนครมากกว่านะคะเราตรงนี้ก็คงจะเน้นในมุมนั้นมากกว่าแต่ว่าการที่เราจะไปยกระดับหรืออย่างไรนั้นเราก็เกรงว่าการที่ใช้กฎหมายรุนแรงก็จะทำให้มีความเดือดร้อนก็ณวันนี้เรายังขอยืนที่เป็นพรบความมั่นคงอยู่ค่ะ
ด้านร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ามีผู้หวังดีส่งหนังสือถึงพรรคเพื่อไทยระบุถึงแผนการลับ สิบ ประการของแกนนำกปปส.ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารซึ่งเห็นว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และแกนนำกปปส.ต้องชี้แจงและแสดงจุดยืนกับสังคมถึงข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าว นายชัยเกษมนิติสิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเตือนให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมการชุมนุมกับกลุ่มกปปส.ที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาในความผิดฐานกบฏเนื่องจากการประกาศปิดกรุงเทพมหานครจะเข้าข่ายเป็นตัวการหรือผู้สนับสนุนการกระทำความผิดต่อกฎหมายฐานเป็นกบฏด้วยเช่นเดียวกัน จึงขอให้ประชาชนทบทวนเรื่องการเข้าร่วมชุมนุมเพราะมีแต่จะสร้างความเสียหายและมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายเพราะมีแนวโน้มจะเกิดการกระทบกระทั่งกับกลุ่มที่มีความเห็นต่าง ด้านนายณรินทร์พงษ์จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเข้ายื่นหนังสือกับนายนันทศักดิ์พูนสุขโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวข้องกับการใช้เสรีภาพในการชุมนุมของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.กับพวกที่เข้าร่วมชุมนุม สี่สิบ คนที่กระทำการถึงขั้นละเมิดและกระทำความผิดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด และกฎหมายอาญาเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรร่วมเป็นกบฏรวมถึงความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชนและความผิดเกี่ยวกับกฎหมายการเลือกตั้ง